ยังยังเรายังภาวนาว่ายังมีผู้รอดชีวิตเราต้องคิดอย่างนี้ก่อน ยังมียังภาวนาว่ายังมีผู้รอดชีวิตอยู่ เพราะเขามีโอกาสที่จะไปอยู่ในกล่องในโพรงอย่างนี้แต่ว่าจะมีจะมีในระหว่างทางอาจจะพบมีผู้ที่ไม่รอดชีวิตอยู่เราก็จะกู้ร่างเขาออกมา
แต่มันเหมือนมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ว่าใช้เวลานานมากแล้วกับการที่จะต้องปล่อยให้เป็นแบบนี้แล้วค่อยๆเอายังไม่เอาคนออกจากอิฐสักที
เอ่อเอ่อนั่นนั่นก็อาจเป็นความเห็นของท่านนะครับแต่โดยทั่วไปแล้วคนส่วนใหญ่ก็จะ คิดกันในลักษณะที่ว่า เออเรายังพอมีทางนะเราก็รื้อด้วยในขณะเดียวกันเราก็ search ด้วย รื้อด้วย search ด้วย
ค่ะ
คือ อยู่ที่อยู่ที่เราเราคาดหวังอะว่าเป็นยังไงเมื่อเวลาเราหยุดงานเราพูดถึงหยุดงานก่อน
ค่ะ อืม
หยุดเนี่ยจริงๆไม่ได้หยุด
อืม
แต่ใช้เครื่องมือหนักเนี่ยในการดึงตง ตงอะก็คือดึงล้างไว้แล้วก็เพื่อที่จะให้คนเข้าไป
อืม
search ข้างใน เข้าไปหาผู้ประสบภัย ออพอเสร็จเรียบร้อยปั๊บพอถึงจุดจุดหนึ่งไม่เจอหรือเจอก็จะกู้เลยถ้าไม่เจอก็ถอนกำลัง
อืม
แล้วก็ทำต่อเห็นไหมฮะ
อืม
ลักษณะแบบนี้ก็จะทำแบบนี้เพื่อเปิดให้หาโพรงเพราะโอกาสที่ผู้ประสบภัยจะรอดชีวิตเนี่ยจะอยู่ในโพรงเพราะฉะนั้น
อืม
ที่เราบอกว่าเลยเวลามาแล้วแต่เราพยายามทำคู่ขนานเพราะเรายังหวังว่าเราจะ มีปาฏิหาริย์ที่จะช่วยเขาได้นะฮะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เลยยังยังยังทำในลักษณะนี้สลับกันไป นะครับ
ความเป็นไปได้ที่บอกว่าเป็นโพรงเนี่ยค่ะ มันจะเป็นตรงจุดไหนบ้างอะคะ ของแปลนตัวอาคาร
มีโอกาสที่จะเป็นโพรงจากปล่องลิฟต์โพรงจาก basement โพรงจากช่องบันได
ค่ะ อืม
มีโอกาสเป็นไปได้
อืม
โดยเฉพาะ basement เนี่ยมีโอกาสที่มันเป็นโพรงใหญ่
อืม
ถ้าเข้าไปได้เนี่ยคนมีโอกาสที่จะ
อืม อืม
จะจะรอด
ค่ะ
เพราะมันอยู่ใต้มันอยู่ต่ำกว่าดิน
อืม
นะครับ
และจากที่มันผ่านมาหลาย
อืม
ๆ วันแล้วอากาศเนี่ยมันจะยังพอมีถ่ายเทอยู่ตรงบริเวณโพรงตรงนั้นได้ไหมครับอาจารย์
เอ่อเท่าที่เขาเข้าไป search ดูแล้วก็มีโอกาส มีโอกาสเพราะว่าพอเขาขุดเข้าไปปั๊บพอถึงตำแหน่งที่เป็นโพรงปั๊บเนี่ยเขาก็สามารถมุดเข้าไปส่องกล้องลงไปเห็นข้างล่างได้ว่ามันโล่งเพราะฉะนั้น เมื่อคนยังสามารถเพียงแต่รอดตัวตัวเองรอดไม่ได้เท่านั้นเองมันมีช่องว่างห่าง
ค่ะ
ก็ยังสามารถมองเห็นข้างล่างได้อยู่ระดับหนึ่งแต่ต้องใช้กล้องลงไปส่องเพราะฉะนั้นก็ยังมีความ คิดว่าน่าจะมีโอกาสที่จะมีอากาศไหลเข้าไป
อืม
เราก็หวังปาฏิหาริย์ตรงนั้น
ค่ะ
นะครับในขณะเดียวกันเราก็ลดน้ำหนักโดยการพยายามอย่างที่เราทำอยู่นะครับอย่างโซน C โซน D อย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ
อืม
เพื่อที่จะเอาของหนักๆออก นะครับก็เป็นลักษณะแบบนั้น
ที่ ที่บอกว่าไอ้ปล่องพวกเนี้ย ตอนที่มันถล่มลงไป เราคาดหวังว่ามันจะไปอยู่ตรงโซนไหน หรือว่ายังไงอะคะ?
เอ่อปล่องเนี่ยจะต้องดูว่าปล่องที่ว่าเป็นปล่องลิฟต์ใช่ไหมถ้าปล่องลิฟต์อยู่ด้านซ้ายหลัง
อืม อืม
ถ้าเรามองเข้าไปงั้นก็แสดงว่ามันอยู่ในตรงช่วงนั้น
อืม
แล้วบันไดอยู่ตรงไหนเราก็จะไปดูเพราะคนส่วนใหญ่เวลาหนีก็หนีลงบันได
ลงบันได อืม
นะครับลงบันไดเนี่ยถ้าเขาลงมาได้เร็ว มันก็มีโอกาสรอด
อืม
เพราะว่าจะถูกบันได ถล่มตามเรามาก็จริงอ่ะแต่ว่าถึงจุดจุดหนึ่งมันก็จะโดนตัวอื่นขวางอยู่ได้
อืม อืมอืม
ในแต่ละชั้นอันนี้เราก็หวังว่าจะเป็นเช่นนั้นกับคนที่อยู่ใกล้ๆชั้นล่างแล้วไม่รู้จะไปไหนออกไปข้างหน้าก็ไม่ทันก็ลงเบส
อืม
basement basement คือใต้ดินที่จอดรถอย่างนี้เป็นต้นก็มีโอกาส
อืม ค่ะ อืม อืม